ไปเป็นเพื่อนเขา เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว ไปโรงพยาบาลเต่างอยนะคะ เหนื่อยหอบขึ้น บ้านหนูก็ยุ่งๆไง ถ้าให้หาผู้เสียสละนะ หนูมองแล้ว หนูก็เลยว่าน้องเหนื่อยมาก หนูก็เลยบอกปะ ขึ้นซาเล้งไปเถอะ หนูก็เลยพาไปหาหมอที่อนามัยกกตูมหั้นนะ หนูก็ตกใจเนาะ หนูบอกน้องมันจะไม่ไหวแล้ว หนูก็ว่าช่วยน้องหน่อย หมอไปกินข้าว ทีนี้หมอ พวกพี่ๆเขาอยู่ อสม. หั้นนะ เขาก็เรียกหมอมานะ เหมือนแบบสงสารเขานะแม่ หนูก็เคยเป็นไง ความรู้สึกของเราเคยเป็นนะแม่ แล้วเหมือนมันอาการแรงนะ หมอเขาก็วิ่งมา เขาไม่ได้กินข้าวนะ หมอยาวกับหมอโตนะมา แล้วเขาก็พาหนูไป หนูบอกว่าแล้วถ้าให้หนูเซ็นให้แล้วกลัวเขาติหนูไง หนูพาไปได้ แต่หนูไม่กล้าเซ็นรักษานะ ทีนี้พอมาถึงบ้านแล้วนะ รถไอ้นี่ก็มาไง หนูก็เลยว่าคุณหมอคะ รถเขามารับเราแล้ว หนูก็บอกว่างี้ เขาก็บอกว่าให้หนูมากับน้อง แล้วหนูจะกลับยังไง หนูก็บอกว่างี้ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหมอมาส่ง คนเรานะ ถ้าหายใจไม่ออกนะ มันจะลำบากขนาดไหน หนูกลัวเขาตายแม่ นั่งรถซาเล้งไปบ้านกกตูมนะ มันก็ 3 กิโลนะ หนูก็บอกอดเอานะ หนูก็บอกว่า ถ้าพูดถึงว่า ด้วยความที่เราไม่มีเงินเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วหนู ที่แรกอะหนูก็ไม่รู้จะช่วยอะไร หนูก็ว่าตบหลังให้น้องหน่อย ตีหลังให้น้องหน่อยไงแม่ หนูเคยเป็น มันหายใจไม่ออกอะ มันอึด มันทำอะไรไม่ถูกอะเนาะ ไม่เป็นไร คนที่เขาไม่เคยเป็นอะ ไม่เป็นไร แต่เราเป็นแล้วเรารู้สึก ความรู้สึกเราเห็นใจเขานะ ดีนะหนูยังได้ถือโทรศัพท์เครื่องนี้มานะ แล้วก็เอาซาเล้งออกมานะแม่ หนูไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยนะ ที่แรกนะน้องเดินลงมานะหนูก็ไม่รู้ แต่หนูรู้แหละว่าเขาหายใจไม่ออกนะ หนูก็บอกพาน้องไปหาหมอหน่อยหนูก็บอกว่างี้ จนรอดูนะไม่มีใครพามาแม่หนูก็เลยแบบป้าขึ้นรถเดี๋ยวหนูพาไปหนูก็ว่างี้หนูก็โทรหา1696เนาะ หนูก็เลยบอกว่าทำไมคุณหมอนานมาแท้หนูก็บอกว่างี้เนาะ คุณหมอบอกว่าประสานงานให้แล้วเขาบอก หนูก็บอกเหมือนเราเหนื่อยแล้วนะแม่หนูกลัวไม่ทันไงหนูก็เลยพานั่งซาเล้งเข้าไปหาหมออยู่บ้านกกตูมเนาะ เป็นอะไรหนู มันจะอ้วกเหรอ อดเอาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ดีนะคุณหมอเขาก็วิ่งมานะแม่ หนูก็บอกหนูบอกไม่ถูกคุณหมอช่วยหน่อยหนูก็ว่าอย่างนี้จะพาไปโรงพยาบาลไหนที่แรกหนูคิดว่าเขาจะพาไปดงหลวงไง เขาก็พามาทางบ้านหนูเนาะก็พอดีเลยมาสวนกันอยู่ตรงหน้าบ้านหนูไงหนูก็บอกว่าคุณหมอรถหนูมาแล้วหนูก็บอกว่าอย่างนี้ก็เลยกลับวนรถหากันอยู่หน้าบ้าน โอ้นะลูก เดี๋ยวก็ถึงแล้ว อันนี้หนูรู้เลยนะความที่เราไม่มีเงินนะมันจะเป็นแบบนี้เลยแม่ ใครๆเขาก็ไม่มองพวกเราไงเพราะว่าพวกเราไม่มีเงินอย่างนี้ ถ้าเห็นไหมคนเขามีเงินนะแม่ตี้แต่เขาไม่เป็นอะไรนะคนเขาก็วิ่งดูนะ หนูทิ้งเขาไม่ได้ หนูเห็นยามเขาลงมาบ้านนะเขาไม่มีกินหนูก็แบ่งให้นะแม่หนูไม่ได้ว่าจะเอาเงินเขานะยามเขามาบ้านหนูนะ หนูก็เข้าใจ คนเรานะยามไม่มีกินนะแม่นิดหน่อยเขาหยิบให้เรานะดีใจดีใจ พอมาเห็นเขาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวก็ถึงหมอแล้วลูก ดมเอาดมยานะ ตะแคงไม่ได้แต่ป้าตบหลังให้ ตบหลังไหม อดเอาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว มันถึงมันเลยทางโค้งแล้ว ดมยาเอานะลูก เออ นั่งไหมล่ะ หนูจะนั่งไหม เออนอนไม่ต้องพูด เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วลูกอดเอา หนูขอลงคลิปก่อนเด้อ อดเอาลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว มากันสองคนนะ หนูคิดว่าหมอจะไป หมอบอกไม่ แล้วหนูจะกลับกับใคร หนูบอกตั้งเตางอย หนูไม่มีรถไง หนูยืมเงินป้าบิ๊กมา100คุณหมอบอกไป เดี๋ยวหมอก็มาส่ง หนูก็ดีใจ ถ้าให้หนูมาเองนะ เราต้องได้เหมารถไงแม่ ใกล้ถึงแล้วหนูเหลืออีก5 โลอดเอา รถมันเยอะ ใกล้ถึงแล้วอดเอาเนาะ ถ้าน้องไม่ลงมาบ้านหนูแล้วเขาจะไปบ้านใคร ไปบ้านใครเหมือนจะไม่มีใคร หนูก็เข้าใจหัวอกคนเราไม่มีนะแม่หนูเข้าใจ ทุกครั้งนะยามน้องเป็นอะไรนะก็จะวิ่งมาหาบ้านยายไง อดเอาลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกอดเอา รถมันเยอะ ดมยาปะ มันบีบมันขอทางเขาไม่ได้ เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกอดเอา นั่งไหมล่ะ เออ ได้กินข้าวหรือยังวันนี้ เช้าล่ะ
ยังไม่ได้กินอย่างเลย
นั่นแหละ แล้วมาดมควันพิษอีก โดนควันพิษไม่ได้นะขนาดหนูนะเวลาหนูก่อไฟอย่างเงี้ยหนูโดนควันไม่ได้นะแม่ ถ้าลุกก็ให้มันลุกเลยนะจะให้ไม่ให้มันเป็นควัน ขอทางได้ไหมคะคุณหมอ ค่ะ เรานั่งรถมาก็นี่ก็ประมาณ15 นาทีนะคะคุณหมอพาเรามา ออกจากบ้านนะมาถึงโรงพยาบาลประมาณนี้ หรือว่าหนูขึ้นกล้องช้านะอันนี้ตามเวลาที่หนูตั้งวิดีโอไว้นะแม่ นาฬิโอนี้จะ12 นาทีแล้วจะตัดหรือเปล่าคอยดูเครื่องนี้มันจะตัดกี่นาที แม่รักดูกล้องให้ด้วยเด้อหนูพาน้องมาหาหมอ มาแล้วหนูก็กลับไม่ได้ไงต้องไปกับน้อง เดี๋ยวถึงแล้วลูก แป๊บนึง ไม่เก่งลูกไม่เก่ง เขาไม่ชินทางภูเขาเหมือนเราไงตอนลงเขาอ่ะ เดี๋ยวลูกถึงแล้วถึงเตางอยแล้ว พระคุ้มครองเด้อ ถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วแป๊บนึง นี่ถ้าเส้นทางเขาชินเขาก็จะขับไวไง เพิ่นบ่เคยขึ้นไปทางบ้านหาแม่เพิ่นบ่ชำนาญทางเพิ่นก็บ่กล้าขับไวนะแต่พวกหนูนะมันชินแล้วทางบ้านเราน่ะมันก็เลยไวได้ ถ้าหมอยาวมานี่ก็จะลวดเลยนะ ถึงแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ถึงแล้วลูกอดอ่ะ เออ ถึงแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ลุก ลุกเลยเร็ว ลงมาลูก รองเท้าอ่ะ เอาบัตรยื่น มาถึงโรงพยาบาลแล้ว ลงได้ไหม ค่อยๆลงมา ยื่นบัตรได้ไหมคะ หายใจไม่สะดวกไหม
เป็นมาจาก
ประมาณชั่วโมงนี่แหละ
ส่งเข้า ER นะคะ
ไปกับคุณหมอไป จะเป็นลมแล้วเนี่ย มัน หมอโชมไปเลยเนอะ เข้าไปนู่นเลยไหม ขึ้นรถเหรอ ไปยืเหยียบเก้าอี้นะหนู ไม่เหยียบ เอ้ย บอกคุณหมอเด้อ เข้าไปห้องฉุกเฉินแล้วนะ หนูขอลงคลิปก่อนเด้อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะที่มาส่งนะคะนะ